สิบ ภาพหลอนในอดีตเอามาฝากกันครับ ภาพแรกเป็นภาพเก่าในอดีตที่หลอนติดท็อปจากงานศพแห่งหนึ่ง ซึ่งในภาพมีร่างดำโผล่มาข้างโลงศพ ซึ่งภาพนี้ดังมากในอดีต ภาพ สอง ภาพถ่ายของเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่กำลังเก็บศพชายคนหนึ่ง ที่ปรากฏว่าในภาพมีเงาคล้ายวิญญาณ ที่กำลังยืนดูศพตัวเองที่เสียชีวิต ภาพ สาม ภาพถ่ายบ้านไม้เก่าแก่อายุกว่า หนึ่งร้อย ปี ที่จังหวัดลำปาง เผยให้เห็นเงาประหลาดอยู่บริเวณหน้าต่าง ภาพสี่ภาพถ่ายบริเวณต้นตะเคียน ที่ติดภาพของเด็กน้อยด้านขวา โดยที่ไม่มีใครรู้ว่าเด็กคนนี้คือใครมาจากไหน ภาพห้าภาพถ่ายที่ติดเงาแปลกๆ คล้ายคนของเจ้าหน้าที่อาสาพัทยา ในขณะย้ายรถสิบล้อไฟไหม้ ภาพที่หกภาพถ่ายที่ติดเงาดำคล้ายคนที่หน้าต่าง ซึ่งเหมือนกับคุณย่าที่เสียชีวิตไปนานแล้ว ภาพที่เจ็ดภาพถ่ายในห้องเช่าแห่งหนึ่งที่จังหวัดปัตตานี เมื่อแม่ถ่ายภาพลูกสาว แต่ติดรูปร่างของหญิงปริศนาขึ้นมาเฉย ภาพที่แปดชายคนนี้นอนถ่ายเซลฟี่คนเดียว แต่พอกลับมาดูภาพที่ตัวเองถ่ายถึงกับช็อก ภาพที่เก้าภาพถ่ายนักเรียนหมู่ที่แม่กลอง แต่มีใบหน้าลึกลับแอบอยู่ทางด้านหลัง ภาพที่สิบภาพถ่ายของอาจพสุดสมัยเรียน ที่ในภาพมีเงาคล้ายกับวิญญาณ โดยในช่วงที่ถ่ายภาพนี้มีเพื่อนในกลุ่มเสียชีวิต ขอบคุณที่ติดตาม